สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะหลังหลังจากที่เราจบเรื่องพันธุศาสตร์กฎของเมนเดลละนะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการกลายพันธุ์ว่าถ้าเกิดมันเกิดผิดปกติในระดับ ดี เอ็น เอ หรือว่าโครโมโซมเนี่ยมันจะเกิดยังไงขึ้นนะคะสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะแสดงลักษณะที่เปลี่ยนไปยังไงบ้างเนาะแต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปดูว่าการกลายพันธุ์มันผิดปกติตรงไหนอ่ะเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าอ่า ดี เอ็น เอ โครโมโซมมันอะไรยังไงนะคะครูจะพูดย้ำบ่อยมากเพราะว่านักเรียนจะได้เข้าใจ concept หลักเนาะก็คือเซลล์ในรูปนี้ไม่มีเซลล์นะคะเซลล์ข้างในตรงกลางคือนิวเคลียสถูกไหมในนิวเคลียสจะประกอบไปด้วยโครโมโซมเนาะในรูปนี้นะที่ครูชี้นะคะโครโมโซมโครโมโซมกับโครมาตินน่ะมันอันเดียวกันปกติแล้วในนิวเคลียสมันจะอยู่เป็นเส้นบางๆเยื้อยๆเรียกว่าโครมาตินเนาะแต่ว่ามันจะหดสั้นเป็นโครโมโซมแบบเนี้ย ก็ต่อเมื่อมันจะเกิดการแบ่งเซลล์ถูกไหมเราก็จะเห็นเป็นรูปตัว X หรือว่าเป็นปาท่องโก๋ติดกันสองอันแบบนี้เนาะ ในขณะที่ในโครโมโซมเนี่ยมันเวลาเราดึงยืดออกมาเนี่ยก็จะพบว่ามันเป็นเส้นขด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 เนี่ยนะเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นสปริงขดขดเนี่ยนะและข้างในนะยืดออกมามันจะเป็นเส้น ดี เอ็น เอ พันกับโปรตีนเห็นไหมโปรตีนเป็นก้อนสีม่วงนี้กลมๆเห็นไหมคะอืม ส่วนเส้น ดี เอ็น เอ ที่เราเห็นเป็นหนึ่งเส้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราขยายมันออกมาเนี่ยเราจะพบว่ามันไม่ใช่เส้นเดียวนะมันเป็นเส้นเกลียวคู่เห็นไหมคะหน้าตามันเป็นแบบนี้อ่าก็คือ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันจะเป็น เหมือนบันไดเกลียวอย่างนี้นะคะคือจะมีขั้นบันได แล้วก็มีเป็นเกลียวคู่คู่กันลงมาสองอันแบบนี้เนาะอืม ซึ่งเราบอกว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยมันเป็นโพลิเมอร์หรือว่าประกอบด้วยสารขนาดใหญ่เอามาต่อต่อต่อกันอย่างเงี้ยเลยนะคะในขณะที่โมโนเมอร์หรือว่าหน่วยย่อยของ ดี เอ็น เอ เนี่ยนะคะหน่วยย่อยของ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันคือนิวคลีโอไทด์คิดภาพง่ายๆก็คือ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันเหมือนเป็นสร้อยไข่มุกถูกไหมสร้อยไข่มุกมันจะประกอบไปด้วยทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดต่อๆกันใช่ไหมคะเม็ดไข่มุกเนาะเม็ดไข่มุกหนึ่งเม็ดเราเรียกว่านิวคลีโอไทด์หรือว่าโมโนเมอร์ของมันนั่นเองเนาะทีนี้ซูมเข้าไปในหนึ่งเม็ดไข่มุกหรือว่าหนึ่งนิวคลีโอไทด์เนี่ยมันยังประกอบไปด้วยสามส่วนนะคะที่กรอบสี่เหลี่ยมนี้เห็นไหมนิวหนึ่งนิวคลีโอไทด์ประกอบไปด้วยสีม่วงเรียกว่าน้ำตาลนะคะน้ำตาลคาร์บอนห้าอะตอมเนาะน้ำตาลนะ น้ำตาลเพนโทสเนาะถ้าใน ดี เอ็น เอ จะเป็นน้ำตาล ดีออกซีไรโบสถ้าเป็น อาร์ เอ็น เอ จะเป็นน้ำตาลไรโบสอ่ะช่างเถอะอ่ะสรุปว่าเป็นน้ำตาลแล้วกันอืมเสร็จหนึ่งประกอบไปด้วยน้ำตาลสองวงกลมสีเทาคือหมู่ฟอสเฟตนะคะเป็นฟอสเฟตเนาะส่วนไอ้เจ้าสีสีสี่อันเนี่ยนะให้เลือกเอาอันใดอันนึงมันมีสี่ชนิดให้เลือกเอาว่าหนึ่งนิวคลีโอไทด์เนี่ยจะประกอบด้วยหนึ่งอันหนึ่งอันของเบสนะคะไนโตรเจนัสเบสเนาะเบสของไนโตรเจนซึ่งเบสเนี่ยใน ดี เอ็น เอ จะมีอยู่สี่ชนิดคือสีฟ้าเบส G สีแดงเบส T สี A เออ สี A คืออะไร สี สีเขียวเบส A แล้วก็สี เหลืองเบส C นะคะอ่ะเสร็จแล้วตรงสรุปก็คือตรงราวบันไดเนี่ยที่มันเป็นเส้นคู่เนี่ยมันจะเกิดจากอ่าเจ้าน้ำตาลกับฟอสเฟตต่อกันน้ำตาลฟอสเฟตน้ำตาลฟอสเฟตน้ำตาลฟอสเฟตเห็นไหมคะเป็นเส้นข้างบนนี้กับเส้นข้างล่างก็คือน้ำตาลฟอสเฟตน้ำตาลฟอสเฟตน้ำตาลฟอสเฟตเห็นไหมคะส่วนตรงขั้นบันไดอ่ะที่มันมาจับเป็นขั้นบันไดเนี่ยมันคือการจับคู่กันของเบสนะคะโดยที่เบส A จะคู่กับเบส T เสมอ at at A T at นะคะอืม ในขณะที่เบส G จะคู่กับเบส C เสมอเห็นไหม C G คู่ C เห็นไหมคะ A คู่ T นะอย่างนี้นะคะมันก็จะแพรกันเป็นขั้นบันไดแบบนี้อ่าแต่ว่ามุมตรงนี้มันไม่ใช่เก้าสิบองศาไงมันก็เลยไม่ใช่บันไดลิงที่เราเห็นติดตั้งฉากแต่ว่ามันจะบิดเป็นเกลียวแบบนี้เนาะอันนี้คือหน้าตาของ ดี เอ็น เอ นะคะทีนี้ ในส่วนของ ดี เอ็น เอ เนี่ยอย่างที่บอกด้วยความที่เขาเป็นเบสเรียงกันอย่างเงี้ยนะคะก็ตำแหน่งของเบสเนี่ยมันก็คือช่วงของยีนอย่างที่บอกนั่นแหละว่า ยีนคืออะไรเราเคยเรียนกันไปแล้วในคลิปที่หนึ่งเนาะยีนคือช่วงหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ที่มันจะควบคุมลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะดูข้างบนตรงนี้นะคะยีนจะกำหนดลักษณะโปรตีนหรือลักษณะที่อ่ามันจะให้มันสร้างอะไรถูกไหมอ่ะพอมันสร้างโปรตีนออกมาปุ๊บก็จะส่งผลให้เกิดลักษณะที่แตกต่างโปรตีนแตกต่างกันเซลล์ก็จะแสดงลักษณะที่มันแตกต่างกันออกมาเนาะแบบนี้อ่าอันนี้ก็คือที่เราบอกว่า ดี เอ็น เอ เป็นบอสอะเป็นหัวหน้าเป็นการควบคุมว่าจะให้เซลล์มันทำงานยังไงเนี่ยตามยีนเลยนะคะตามยีนเลยเนาะอืม นั้นสิ่งที่มันแสดงออกมันออกมาจากภายในภายในสุดก็คือ ดี เอ็น เอ นี่แหละ ดี เอ็น เอ ยีนใช่ไหม ดี เอ็น เอ คือช่วงหนึ่งของ ดี เอ็น เอ คือยีนยีนจะควบคุมลักษณะของการสร้างโปรตีนของการสร้างสารทุกอย่างแล้วก็แสดงออกมาเป็นสิ่งที่เรามองเห็นข้างนอกภายนอกเป็นลักษณะที่เราเห็นนะคะเราเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมเนาะเพราะมันถูกควบคุมโดยยีนหรือว่า ดี เอ็น เอ ข้างในนะอันนี้คือความรู้พื้นฐานทีนี้เรื่องที่เราจะคุยกันในคลิปเนี่ยเราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงยีนหรือว่าเปลี่ยนแปลงที่ ดี เอ็น เอ อ่ะถ้ามันผิดปกติไปอ่ะเราจะเรียกว่า mutation mutation คือการกลายหรือว่าการกลายพันธุ์เนาะคือมันผิดไปจากเดิมนะคะมันคือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตนะคะซึ่งมันอาจจะถ่ายทอดไปสู่ลูกหลานได้ทำให้มีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปถามว่าทำไมอยู่ดีๆมันถึงกลายพันธุ์นะคะมันผิดปกติไปได้ยังไงสาเหตุมีสองแบบเนาะอันที่หนึ่ง spontaneous mutation คือ spontaneous แปลว่าเกิดขึ้นเองโดยปกติโดยอัตโนมัติคือมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะตั้งอย่างสมมุติเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมีหกสิบกว่าล้านล้านเซลล์เนี่ยอ่ะมันก็จะมีโอกาสที่มันมีบางเซลล์ที่มันผิดปกติไปผิดปกติเองเองนั่นแหละโดยไม่มีอะไรไปบิ้วมันอยู่ๆมันก็ผิดปกติเองเป็นไปได้เนาะอันนี้เรียกว่า spontaneous mutation การกลายพันธุ์โดยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ กับอันที่สอง induced mutation induce แปลว่ามีเหนี่ยวนำก็คือมันมีใครไปบิ้วมันมีใครไปเหนี่ยวนำให้เซลล์มันผิดปกติไปให้ ดี เอ็น เอ มันผิดปกติไปเนาะซึ่งคนที่ไปเหนี่ยวนำสารที่ไปเหนี่ยวนำทำให้เกิดการกลายเนี่ยเราเรียกมันว่า mutagen mutagen คือการสารก่อกลายพันธุ์เนาะสารก่อกลายพันธุ์นะคะซึ่งสารนี้อาจจะเป็นสารเคมียาฆ่าแมลงนะคะสารที่ทำให้ลูกชิ้นเด้งสารที่อะไรอะสาร ที่เขาบอกห้ามกินห้ามกินทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะอ่ะหรือรังสีก็ได้เนาะเป็นการเป็นสารที่มันจะไปเร่งทำให้เกิดการกลายพันธุ์เร็วขึ้น ทีนี้การกลายพันธุ์เนี่ยมันจะมีสองระดับระดับเล็กเราเรียกว่า gene mutation หรือว่า point mutation ง่ายๆก็คือมันอยู่ในระดับ ดี เอ็น เอ เมื่อกี้ที่ครูพูดถึง ดี เอ็น เอ เล็กสุดถูกไหม อันที่สองคือระดับ chromosomal mutation ก็คือระดับโครโมโซมอ่าอาจจะโครโมโซมแหว่งหรืออาจจะจำนวนโครโมโซมเพิ่มมาหรือว่าขาดไปอะไรเงี้ยเนาะอืม ทีนี้เซลล์ที่เกิด mutation เนี่ยสำคัญเซลล์ที่มันเป็นเซลล์ร่างกายธรรมดามันจะไม่ถ่ายทอดไปสู่ลูกใช่ไหมเช่นสมมุตินะอ่ะเซลล์ผิวหนังครูแทนเนี่ยครูแทนไปวิ่งนะคะตากแดดก็จะโดนรังสี ยู วี ถูกไหมคะงั้นรังสี ยู วี เนี่ยก็เป็น mutagen ได้ก็คืออาจจะไปบิ้วให้เซลล์ผิวหนังของครูเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์นะคะอ่ามันอาจจะผิดปกติไป สองสาม เซลล์ตอนเซลล์ที่มันโดนอย่าง ยู วี เนี่ยก็ไม่เป็นไรก็คือผิดปกติที่เซลล์นี้เซลล์นี้มันก็อาจจะกลายพันธุ์แต่มันเป็นเซลล์ที่แขนนึกออกไหมเซลล์ที่โดนโดนผิวหนังน่ะเออเซลล์ที่อยู่ตรงผิวหนังน่ะมันก็ไม่เป็นไรก็ไม่ถ่ายทอดสู่ลูกหลานครูแทนถูกไหมเพราะว่าครูแทนเป็นคนไปตากแดดเองคนอื่นก็ไม่เกี่ยวนะคะ แต่นะคะอ่ะแต่ในขณะเดียวกันสมมุติว่าอ่ามันไปเปลี่ยนแปลงที่ sex cell เช่นถ้าครูแทนเป็นผู้หญิงก็คือเปลี่ยนแปลงที่เซลล์ไข่ถูกไหมคะเซลล์ไข่ ดี เอ็น เอ ผิดปกติอ่าแล้วไข่ใบนี้ได้รับการปฏิสนธิได้รับการผสมกับสเปิร์มกลายเป็นตัวอ่อนเป็นลูกท้องท้องขึ้นมาใช่ไหมอ่าถ้าเซลล์ไข่ผิดปกติมันก็อาจจะถ่ายทอดไปถึงลูกลูกก็จะ ได้รับเซลล์ที่ผิดปกติได้รับ ดี เอ็น เอ ที่ผิดปกติไปแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นการกลายพันธุ์ก็ต้องดูว่ามันกลายพันธุ์ที่เซลล์ไหนถ้าเซลล์ร่างกายธรรมดาก็รอดก็กลายพันธุ์แค่ตัวเองแต่ถ้าไปกลายพันธุ์ที่เซลล์สเปิร์มหรือเซลล์ไข่ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์มันก็อาจจะส่งผลให้ลูกหลานผิดปกติได้เนาะแบบนี้นะคะอืม ทีนี้อันนี้ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยไปโดนรังสีมาใช่ไหมโดนรังสีมานี่อันนี้คือเซลล์ข้างในคือนิวเคลียสถูกไหมคะไอ้ยักษ์นี่คือรังสีเนาะรังสีก็จะไปบิ้วนะคะทำให้ ดี เอ็น เอ ขาดเห็นไหม ดี เอ็น เอ ขาด ดี เอ็น เอ ขาดปุ๊บเซลล์นี้ก็จะผิดปกติไปเห็นไหมคะเซลล์ที่ ดี เอ็น เอ ขาดเนาะแล้วพอมันขาดไปหนึ่งอันเซลล์ผิดปกติไปเราเรียกว่า cancer cell ก็คือเซลล์มะเร็งนะคะถ้ามันเป็นหนึ่งเซลล์มันจะมีผลไปบิ้วนะคะเหนี่ยวนำให้เซลล์ข้างเคียงน่ะกลายเป็นเซลล์มะเร็งไปด้วยนะคะคืออย่างนี้เห็นไหมจากตอนแรกมีเซลล์เดียวก็กลายเป็นบึ้ม กลายเป็นตอนแรก cancer cell คือหนึ่งเซลล์กลายเป็น tumor คือเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายเนาะแบบนี้นะคะอ่าอย่างนี้ก็ถ้าเจอที่สมองก็คือมะเร็งสมองใช่ไหมถ้าเจอที่กระดูกก็มะเร็งกระดูกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จริงๆคือมันเกิดการกลายพันธุ์นั่นแหละนะคะแต่ถ้าเราแข็งแรงมากพอเรามีเม็ดเลือดขาวนะคะที่สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้เนาะเราเคยเรียนมาแล้วก็คือ เอ็น เค cell ถูกไหมคะอ่าถ้า เอ็น เค cell ไปตรวจพบอุ๊ยมันมีหนึ่งเซลล์เปลี่ยนแปลงไปเซลล์มะเร็งไปฆ่าเลยกำจัดได้นะคะแต่ถ้ามันเจอต่ออีกทีนึงตอนที่มันเป็นแสนเซลล์ล้านเซลล์แล้ว เอ็น เค cell มันมีจำนวนน้อยกว่ามันก็สู้ไม่ได้ถูกไหมสรุปก็เป็นมะเร็งเนาะอ่ะอันนี้ก็คือกลไกแสดงว่าการเป็นมะเร็งนี่มันก็เกิดจากการกลายพันธุ์ถูกไหมคะเกิดจากการกลายพันธุ์ของเซลล์เนาะอืม เมื่อกี้คือระดับหนึ่งเซลล์เออในระดับหนึ่ง ดี ในระดับ ดี เอ็น เอ นะผิดปกติที่ ดี เอ็น เอ เมื่อกี้อย่างในตัวอย่างก็คือ ดี เอ็น เอ ขาดใช่ไหมพอโดนรังสีเนาะคราวเนี้ยระดับใหญ่ขึ้นซึ่งมีในหนังสือนะคะก็คือระดับโครโมโซมการผิดปกติระดับโครโมโซมเนี่ยก็อาจจะแบ่งเป็นผิดปกติที่รูปร่างนะคะคือโครโมโซมมันต้องเป็นรูปปาท่องโก๋ใช่ไหมอ่าถ้ามันแหว่งหรือมันยาวเกินไปหรือมันสั้นเกินไปจากเดิมจากรูปเดิมที่มันเคยเป็นเนี่ยมันก็อาจจะผิดปกติเนาะเพราะเราบอกว่าโครโมโซมมันเกิดจากหด เส้น ดี เอ็น เอ พันอยู่กับก้อนโปรตีนถูกไหมถ้าโครโมโซมแหว่งไปหน่อยนึงแสดงว่าโอ้ ดี เอ็น เอ หายไปไม่รู้จะยาวเท่าไหร่ถูกไหมคะก็จะผิดปกติหายไปหลายยีนเลย แต่ถ้าผิดปกติที่จำนวนยิ่งร้ายใหญ่อ่าหายไปเลยนะคะบางทีก็หายไปเป็นชุดเลยนะหรือหายไปเป็นแท่งสองแท่งเกินหรือขาดก็ว่าไปอ่าเรามาดูรูปเนาะ อันนี้จะเป็นโรคที่มีในหนังสือเขาจะยกตัวอย่างมาแค่สามโรคที่เราควรรู้จักนะคะอันแรกก็คือ มีอาการของโครโมโซมคู่ที่ห้าขาดหายไปคือแหว่งไปคืออย่างนี้ถ้าคนเนี่ยมีจำนวนโครโมโซมกี่แท่งคะเราเรียนมาแล้ว คนนะคะจะมีจำนวนโครโมโซมสี่สิบหกแท่งซึ่งสี่สิบหกแท่งเนี้ยมันจะมีโครโมโซมที่หน้าตาเหมือนกันเราเรียกว่าโครโมโซมคู่เหมือนอะอยู่ยี่สิบสองคู่ก็คือสี่สิบสี่แท่งเราก็มาเรียงตามนี้เลยลำดับที่หนึ่ง สองคู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปจนถึงคู่ที่ยี่สิบสองส่วนคู่ที่ยี่สิบสามเนี่ยเป็นเซ็กส์โครโมโซมเนาะโครโมโซมเพศถ้าเป็นผู้หญิงก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถ้าเป็นผู้ชายก็ เอ็กซ์ วาย ทีนี้อาการของโรคที่เกิดเกิดการกลายพันธุ์โรคเนี้ยเรียกว่าโรค cri du chat หรือว่าโรค cat cry syndrome นะคะ cat cry ก็คือแมวร้องไห้ถูกไหมอืม อาการมันคือสาเหตุเนี่ยเกิดจากโครโมโซมคู่ที่ห้าเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคู่นี้นะคะโครโมโซมคู่ที่ห้าเนี่ยซูมมาปุ๊บพบว่าตรงปลายมันแหว่งหายไปค่ะมันแหว่งหายไปอ่าเพราะฉะนั้นพอโครโมโซมมันแหว่งเนี่ยโอ้โหอย่านับเลยว่า ดี เอ็น เอ หายไปตั้งเท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่ถูกไหมคะเพราะ ดี เอ็น เอ มันคือหดแล้วมาเป็นโครโมโซมถูกไหมเออเพราะฉะนั้นก็คือที่แหว่งหายไปเนี่ยไม่รู้กี่ยีนแล้วที่หายไปนะคะน้องก็จะมีอาการศีรษะเล็กหน้ากลมตาเล็ก ตาอยู่ห่างกันแล้วก็เฉียงดั้งจมูกแบนปัญญาอ่อน ที่สำคัญทำไมเรียกว่า cat cry syndrome เพราะว่าน้องจะมีปัญหาเรื่องเส้นเสียง vocal cord เนี่ยจะผิดปกติ พอเส้นเสียงผิดปกติเวลาพูดเสียงมันจะไม่เหมือนคนปกตินะคะ เสียงมันจะแหลมเล็กเหมือนแมวร้องไห้เงี้ย ก็เลยเรียกว่าโรค cat cry syndrome เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอาการของโรคนะคะ ที่เกิดจากโครโมโซมคู่ที่ห้าแหว่งไปหน่อยนึง แค่แหว่งไปนิดเดียวนะ เออ เนาะ ต่อมาอันนี้เราจะเคยได้ยินคุ้นหูมากนะคะ โรคกลุ่มอาการของโรคที่เรียกว่าดาวน์ซินโดรมเนาะ ดาวน์ซินโดรมเนี่ยมันเกิดจากการที่โครโมโซมเนี่ยเกินมา คือเมื่อกี้ครูบอกว่าคนน่ะปกติจะมีโครโมโซม สี่สิบหก แท่งใช่ไหม ก็คือ ยี่สิบสอง คู่แรกก็บวก เอ็กซ์ วาย เนาะ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็คือผู้หญิงถูกไหมคะ แต่เรียงมาเลยคู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อกี้ถ้า cri du chat คือคู่ที่ห้าแหว่งถูกไหมอ่า แต่ดาวน์ซินโดรมคือหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ จริงๆมันต้องมีสองอัน แต่คนที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยมีสามอัน แสดงว่าคนนี้มีโครโมโซม สี่สิบเจ็ด แท่ง สี่สิบเจ็ด แท่งคือเกินมาหนึ่งแท่ง เป็นขี้เลยนะคะ หมายถึงว่าไม่ใช่คู่แล้วนะคะ คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีสามอัน เพราะฉะนั้นก็จะมีอาการผิดปกตินะคะ เกินมาได้ไงเนาะ รูปร่างเตี้ย ตาห่าง หางตาชี้ ลิ้นโตคับปาก คอสั้นนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าสั้นปัญญาอ่อน อันนี้คือดาวน์ซินโดรม แล้วก็เราก็เห็นหน้าน้องเราก็จะรู้เลยใช่ไหมว่าน้องแบบผิดปกติใช่ไหมคะ เพราะว่าจำนวนโครโมโซมเกินมาหนึ่งแท่งเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือดาวน์ซินโดรมเนาะ คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมา อืม ต่อมาโรคสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ คืออาการโครโมโซมหายไปหนึ่งแท่ง อันนี้หายไปทั้งแท่งเลยนะ ซึ่งไปหายที่โครโมโซม X ด้วย ก็คือมียี่สิบสองคู่แรกปกติ คู่สุดท้ายควรจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ในผู้หญิง ถูกไหมคะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้มี X ตัวเดียว ก็เลยใช้คำว่า เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ หรือ เอ็กซ์ โอ เนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่ามี สี่สิบห้า แท่ง คนปกติมี สี่สิบหก ถูกไหม อ่า จะเรียกอาการนี้ว่า Turner Syndrome ซึ่งพบในผู้หญิงเท่านั้น เพราะถ้าผู้ชายจะเป็น เอ็กซ์ วาย ถูกปะล่ะ อ่า ผู้ชายเนี่ย ถ้าผิดปกติจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย เงี้ย คือเป็น Y นั่นแหละ แต่ว่ามี X เกินมาเงี้ย อ่า แต่อันนั้นไม่มีในหนังสือเรียนเราเนาะ อ่า แต่ถ้าใครสนใจก็ไป search ดูคำว่า Klinefelter Syndrome นะคะ แต่ว่าในหนังสือเราเนี่ยจะพูดถึง สี่สิบห้า แท่ง โครโมโซม X หายไปอันหนึ่ง เรียกว่าอาการ Turner Syndrome เนาะ ซึ่งจะพบในผู้หญิงเท่านั้น เพราะว่าเป็นโครโมโซม X อ่า ผู้หญิงก็ดูข้างนอกก็จะเป็นผู้หญิงนี่แหละ แต่ว่ารูปร่างก็จะผิดปกติเนาะ เตี้ย หน้าแก่ ไว้นะ คอสั้นเนาะ มีแผ่นที่หนัง มีแผ่นหนังจากต้นคอตรงนี้นะอ่าที่เขาชี้ตรงนี้นะคะ มันจะยาวลงไหมคอก็จะแปลกๆใช่ไหมดูหนาๆเนาะแล้วมันจะเป็นแผลออกไปอย่างนี้อ่าตาตามักผิดปกติ เช่นตาเหล่หรือตาโปนเนาะ ตาอาจจะเป็นต้อกระจกหรืออะไรอย่างนี้นะ มือเท้าบวม เกิดอาการอุดตันของท่อน้ำเหลือง ที่สำคัญคือเป็นหมันค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าคนปกติ ถ้าผู้หญิงปกติมีโครโมโซม สี่สิบหก แท่ง เซลล์สืบพันธุ์ที่สร้างก็จะมีโครโมโซมยี่สิบสามแท่ง เพื่อรอเอาไปบวกกับสเปิร์ม ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ก็กลายเป็น สี่สิบหก เท่าเดิมถูกไหมอ่ะแต่ถ้าคนที่มี สี่สิบห้า แท่งอ่ะเขาจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ยังไง เซลล์สืบพันธุ์จะได้ลดลงครึ่งนึงไปยี่สิบสองจุดห้าอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการเนี่ยเขาจะเป็นหมันอ่ะก็สมเหตุสมผลนะคะ สรุปอาการ Turner Syndrome คือโครโมโซม X มีอันเดียวหายไปอันนึง คนนี้มี สี่สิบห้า แท่งพบในผู้หญิงเนาะแบบนี้นะคะแอบก็จบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูจะพูดถึงเฉพาะ mutation แล้วก็ปูพื้นฐานเรื่องโครโมโซม ดี เอ็น เอ แล้วก็ยีนให้ในสไลด์แรกอ่ะใครงงตรงไหนใครจำอะไรไม่ได้ก็ลองไปเปิดวนดูนะคะ ก็อยากให้นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้น ครูคิดว่าครูพูดช้าแล้วนะอ่ะสำหรับคลิปนี้โอเคนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย